สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ยินดีต้อนรับเรื่องการต้อนรับผู้มาเยือนนะครับ ครับเด็กๆดูในภาพนะครับ ดูภาพการปฏิบัติต่อผู้มาเยือนที่เหมาะสมนะครับรูปแรกเป็นรูป การทักทายด้วยการไหว้นะครับเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทยนะครับ ภาพที่สอง เป็นภาพการต้อนรับผู้มาเยือนโดยการ เชิญแขกที่มา เยือนบ้านนะครับ เข้าไปในภายในบ้าน นะครับแล้วก็หาที่นั่งแล้วก็ เอาน้ำมาเสิร์ฟต้อนรับครับ ส่วนภาพนี้นะครับจะเป็นการปฏิบัติต่อผู้มาเยือนที่ไม่เหมาะสมนะครับจะเห็นได้ว่าภาพแรก ผู้ใหญ่กำลังคุยกันนะครับคุยธุระกันนะครับ นักเรียนในภาพนะครับหรือเด็กในภาพนี้ มานั่งเล่นเกมนั่งอะไรครับเปิดเสียงนะครับ ทำให้เป็นการรบกวนในการสนทนาของผู้ใหญ่นะครับเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับนักเรียนไม่ควรทำนะครับส่วนภาพที่สอง เป็นภาพ ผู้ใหญ่กำลังสนทนาคุยกันธุระกันกันนะครับ เด็กสองคนนี้แย่งสิ่งของกันครับทะเลาะกันนะครับเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับนักเรียนอย่าปฏิบัตินะครับ ครับแขกที่จะมาเยี่ยมเยือนนะครับมาที่บ้านเรานะครับก็จะมีพวกญาติผู้ใหญ่ของเราครับคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายนะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับหรือเพื่อนบ้านเพื่อนคุณพ่อเพื่อนคุณแม่นะครับ นะครับคือถือว่าเป็นแขกผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยมเยือนนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องปฏิบัตินะครับคือการต้อนรับนะครับ ยิ้มไหว้ทักทายนะครับพร้อมกล่าวคำสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับ แล้วเมื่อผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยมเยือนบ้านเรานะครับจะกลับแล้วก็ สวัสดีครับสวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งนะครับกล่าวทักทายนะครับ อ่าวัตถุประสงค์ที่มาเยี่ยมเยือนนะครับของญาติผู้ใหญ่ หรือเพื่อนบ้านของเรานะครับเพราะความคิดถึงนะครับมาคิดถึงหรือมาร่วมงานต่างๆนะครับอย่างเช่นวันเกิดนะครับเด็กๆก็ต้องต้อนรับอย่าง ดีนะครับอย่าให้ เขาว่าได้นะครับว่าเป็น เจ้าบ้านนะครับ ต้อนรับไม่ดีเลยอะไรเงี้ยนะครับ ครับคุณครูขอสรุปเนื้อหาของบทเรียนนี้นะครับ นะครับ ถึงเรื่องมารยาทนะครับที่ควรปฏิบัติต่อแขกที่มาเยี่ยมเยือนนะครับได้แก่การไหว้ทักทายด้วยรอยยิ้มนะครับเชื้อเชื้อเชิญแขกไปนั่งที่นะครับ นะครับแล้วก็นำน้ำมาต้อนรับนะครับชวนแขกสนทนาไม่ให้เหงานะครับ นะครับ อ่าเพราะว่าถือกันว่าคนไทยให้ความสำคัญกับการต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านด้วยนะครับ การปฏิบัติตนเป็นเจ้าบ้านที่ดี เช่นการไหว้ทักทายรอยยิ้มนำน้ำและอาหารที่ดีมาบริการต้อนรับนะครับ พูดคุยด้วยวาจาและกริยาที่สุภาพนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างความประทับใจแก่แขกผู้มาเยือนนะครับ และนำทำให้แขกผู้มาเยือนได้นำไปเล่าขานต่อๆกันนะครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ อ่าเด็กๆนะครับ ประเทศไทยนี้ชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมมาเยือนเราเยอะแยะเลยครับ จนได้ชื่อว่าประเทศไทยนะครับว่าสยามเมืองยิ้มนะครับ อ่า เด็กๆต้องต้อนรับเป็นแขกไม่ใช่ครับ เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ เพราะถือว่าการต้อนรับยิ้มไหว้ทักทายนะครับ ด้วยอัธยาศัยไมตรีนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยมาช้านานแล้วนะครับครับคุณครูหวังว่านักเรียนจะเอาความรู้ที่ได้เรียนนะครับ ได้ศึกษานะครับนำไปปฏิบัตินะครับ เพื่อจะได้ชื่อว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
ครับ เมื่อนักเรียนเรียนเนื้อหาจบแล้วนะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะปฏิบัติตนเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ ต่อผู้มาเยือน คุณครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ